ใช่แล้วแล้วก็จะเป็นแค่รายการเดียวด้วยเพราะอันนี้รายการของตัวเอง มันเกิดปัญหาอย่างนี้ว่าตอนนั้นเนี่ยพอเจอพี่เก๋ ยังจำได้ขอพ่อแต่งงานวันที่สิบเก้าสิงหาปีสองพันหนึ่งแล้วก็ยังไม่ค่อยได้รับการอนุมัติ จนกระทั่งปลายปีสองพันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้แต่งตอนนั้นก็พี่เก๋บอกกูเลิกละ สินสอดที่เอามากองน่ะ ยืมเข้ามานะ ใครถามก็บอกว่าโอ้ไม่เอาอยากเลี้ยงลูกเองแต่เปล่าหรอกมันมันไม่มีเงินจ้างพี่เลี้ยง คือ พอยิ่งลุ้นว่าพ่อมาไม่มาเนี่ยคนยิ่งมา
คนยิ่งเยอะ
วราวุธเดินเข้าทางนี้แต่ประดาบเดินออกทางนี้
ไม่จริงๆเราอยู่กันข้างนอกไงแล้วเก๋ไม่เข้าไง
ไม่ใช่เก๋เข้ามาข้างในแล้ว
ลืม แต่เก๋ไม่ได้อยู่คนเดียวไงเก๋ไม่ได้กดวันนี้
อยู่คนเดียว
เอ้า
วันนั้นนะเก๋ใส่ชุดเป็นชุดสีเหลืองแล้วก็เป็นลายดอกไม้เล็กๆๆๆชุดยาวชุดเดียวน่ารักมากเลย สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่ท็อป
อยู่บ้าน
เปิดบ้าน กันถามไปที่จุดเริ่มต้นละกันสองคนเจอกันครั้งแรกที่ไหน
เจอกันที่บ้านพี่ท็อปที่อังกฤษเจอที่ลอนดอน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่ท็อป
ยี่สิบ สิบเจ็ด ใช่เก๋เป็นเพื่อนของเพื่อน ของน้องเพื่อนพี่ท็อปอะไรประมาณอย่างเนี้ยหลายต่อหลายต่อมาก
หลายต่อมาก ค่ะ
คือจริงๆแล้วเอาว่ากันง่ายๆก็คือว่าที่ไปเจอหน้าบ้านเขาเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นเราถือว่าเป็นจุดรวมพลก็เลยว่าทุกคนไม่รู้จักไปที่อื่นไงไม่รู้จะไป
ก็รู้จักตรงนี้ก็เลยมารวมที่กันตรงนี้
อ่าก็เลยมารวมที่นี่
แล้วก็ก็มาถึงก่อนพอรู้ว่าจะมาจะมีสาวมายังไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็โอ้โหตอนนั้นพี่ท็อปใกล้สอบพอดี
ค่ะ
โอ้โหหนวด firm เลยแบบไม่ได้ไม่ได้โกนหนวดไง
แล้วไง
แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้โกนหรอกก็ใส่แว่นหนาเตอะเลยตอนนู้นใส่เสื้อกั๊กได้ไหมใส่ปะวะ
ยังไม่ใส่โอเวอร์โค้ทออกมาข้างนอกไง
วันนั้นเนี่ยเปิดประตูมาอิงงเปิดประตูมาแฟบ
ไม่จริงๆเราอยู่กันข้างนอกไงแล้วเก๋ไม่เข้าไง
ไม่ใช่เก๋เข้ามาข้างในแล้ว
ลืม ไม่ใช่นะ
ตกลงเจอพร้อมเขาเจอกันพร้อมกันหรือเปล่า
ตกลงเจอกันเจอเออ
อ่าอ่าอ่า
เปิดประตูเข้ามาเขาก็กดอาร์ตไอ้ตัวก็เปิดประตูใหญ่เข้ามาแล้วเขาก็มาเปิดประตูในบ้านไงที่รับอะจำไม่ได้เหรอ
แต่เก๋ไม่ได้อยู่คนเดียวไงเก๋ไม่ได้กดวันนี้
อยู่คนเดียว
เอาแล้วอยู่คนเดียวเก๋ไม่รู้จักพี่ท็อปแล้วเก๋จะเกิดเข้าไปได้ยังไงอะ
เฮ้ย เฮ้ยเออนี่เราเจอบ้านเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้เล่นแก๊กป่ะเนี่ย
ไม่ลืม
แก๊กป่ะเนี่ย แก๊กป่ะ
อ่ะแล้วเราต่ออะไรมาอีก
อ่ะ
ต่ออ่ะอ่ะ
สรุปยังไงนะ
อ่ะพี่ท็อปเล่า
สรุปว่า วันนั้นเนี่ยพี่ท็อปยังจำได้เลยเก๋จะไปไหนกัน วันนั้นน่ะเก๋จะไปบอลหมัด
อืม
กับพวกเพื่อนๆเขา
ค่ะ
ไม่ได้ไปบ้านเหรอ
เออเฮ้ยเราเปลี่ยนมาเป็นวิชาแม่ไม้มวยไทยดีไหม หนุมานถวายแหวน
ไม่บรรยากาศเริ่ม Valentine แล้ว
โอ้เล่นเอาให้ขำ
โอ้ยเนียน เนียนเออ
จริงๆอันนี้พูดเล่น
เออโอ้เนียนเนียน จะไปบอลหมัด
อืม
เออ
แล้วเขาก็จะนัดเจอกันไม่รู้จะนัดเจอกันที่ไหน
อืม
ใช่ไหมก็เลยอ่ะมานัดเจอกันที่บ้านพี่ท็อป
ค่ะ
แล้วพี่เก๋นะมาถึงคนแรก แล้วก็กดออดพอเปิดประตูมาเขาก็แบบเหมือนในหนังแฟบ ก็เป็นเด็กสาวสมัยนู้นนะ ก็เป็นชุดเหลือง ชุดเดรส ชุดเดียว แล้วก็เป็นลายดอก แล้ววันนั้นเสร็จพี่ท็อปก็บอกว่าเออเข้ามารอข้างในก่อนไหมครับ เก๋ก็บอกเออไม่เป็นไรค่ะ
อืม
รองเท้าถอดยากก็ก้มลงไปมองใส่รองเท้าแคชชู ก็เลยได้สำนึกว่าอืมหน้าเรามันคงน่ากลัวนะก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรก็เลยปิดประตูให้เขายืนรอข้างนอกนั่นแหละเจอหน้าเขาครั้งแรก
หนึ่งคือยังไม่ได้รู้จักกันด้วย ก็คงแปลกๆเราจะเข้าไปแล้วก็ไปรอข้างในบ้านเราก็เลยยืนรอข้างนอกดีกว่า รู้สึก
เกรงใจ
รู้สึกเออสบายใจกว่าที่จะอยู่ข้างนอก
โอเค
อืม
ตอนแรกเนี่ยเพื่อนพี่ท็อปเนี่ยจะขับรถลงไป
ค่ะ
ไปส่ง
ใช่ไหมจะไปส่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยท็อปไปเป็นเพื่อนกูหน่อยพี่ท็อปก็บอกโอ้โหเฮ้ยไปต้องบอลหมัดโคตรไกลเลยจากลอนดอน
อืม
ขี้เกียจพอเปิดมาปุ๊บเห็นเก๋มาถือว่าอืม เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูไปด้วยปรากฏเพื่อนบอกเฮ้ยเขามาเกินว่ะไม่มีที่แล้วมึงไม่ต้องไปละเขาก็แบบ
พอหลังจากเจอกันครั้งแรกแล้ว process การเข้าหาพี่เก๋ในการจีบกว่าจะพิชิตใจกันเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
เป็นพี่ชายที่แสนดี
อืม
ตอนนั้นพี่เก๋อยู่ Family ก็โทรไปถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงโอ้ตอนนั้นเป็นพี่ชายที่แสนดีขาดเหลืออะไรมาเดี๋ยวพี่ท็อปช่วยอย่างนั้นอย่างนี้
โทรไปหาเขาก่อนเลย
โทรไปหาเลย
ขอเบอร์จากเพื่อนแล้วก็โทรไปเลย
คือตอนนั้นต้องบอกว่าสมัยนั้นยังไม่มีมือถือ
อ่ะโทรเข้าบ้าน
มือถือแพงต้องโทรเข้าที่บ้าน เขาก็โทรมาเพราะว่าพี่เก๋ก็เหงาด้วยไง แล้วก็เออมีคนคุย
อ่านั่นแหละ มีคนคุยแล้วก็
แค่นั้นแหละ
พี่ชายที่แสนดีก็
เออคิด เออ
ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองใช่ไหมมีคน
ใช่ใช่
ใช่
ไทยโทรมาหาก็เราก็
ใช
ใช่
คุยไป่
ใช่
เดทแรกดีกว่า
โอ้โห
เออ
<laughs> ไป เค เอฟ ซี ไปเสร็จปุ๊บก็เราเป็นสุภาพบุรุษไง
ค่ะ
เราก็เดินเข้าไปเข้าคิวก่อน แล้วก็สั่งไก่สั่งอะไรเสร็จแล้วก็บอกอืมเก๋เดี๋ยวพี่ท็อปนั่งรอตรงนู้นนะเก๋สั่งเสร็จแล้ว <laughs> ไปเจอตรงนู้นแล้วกัน พี่เก๋ก็ยังจำมาทุกวันนี้ว่าเดทแรกเนี่ยต่างคนต่างจ่าย
ทุเรศมากเลยคือจะ
ถึงเดทแรกจะไม่จ่ายเนี่ยนะ เดทสองก็ไม่จ่ายเราก็รักษามาตรฐานนะคือเวลาไปกินข้าวกันก็แชร์กันจ่ายพี่เก๋ก็จะโกรธมากเพราะว่าเมื่อก่อนพี่เก๋เขาจะประหยัดตังค์มาก
อืม
ประหยัดตังค์เสร็จแล้วพอมาเจอพี่ท็อปนี่ก็คือจ่ายอุตลุดเลย
ไอ้ชนที่ไปบนเรือขึ้นเรือ
โอ้นั่นน่ะเหตุการณ์ประทับใจวันวาเลนไทน์พอดีเลยปี
เออ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าห้า
ปีอะไรนะหนึ่งเก้าเก้า เก้าห้าใช่ไหมโอ้นั้นอ่ะชวนพี่เก๋ไปเขาเรียกเป็น
อืม อืม
Valentine Ball ก็คือเป็นงานแบบปาร์ตี้วาเลนไทน์อ่ะ
ค่ะ
จัดบนเรือก็ถามเก๋ไปไหมไปงานวาเลนไทน์กันใช่ไหม ไปไปไป
อืม
อ่ะตัว ยี่ห้าปอนด์
คือไม่เราเก็บตังค์เรา
เดี๋ยวนะ
ยี่สิบห้า ปอนด์อะ คือแบบ ยี่สิบห้า ปอนด์สำหรับพี่เก๋อะ คือมันเยอะมากไงนะ สำหรับเราเราไม่เคยใช้เงิน ยี่สิบห้า ปอนด์ไง
อืม
เออ เราก็จะซื้อแซนด์วิชอย่างมากก็แบบซื้อแบบถูกอะ แบบแฮมแผ่นเดียวอะ ปอนด์กว่าอะไร
อ่า แล้ว
เกือบแปดร้อยเนาะ
อย่างเงี้ย
แล้วพอมาเจอพี่ท็อปก็
เออเราก็ไม่ยอมจ่าย ก็โกรธเขาไง
ไปวาเลน ไปวาเลนไทน์ไปอ่ะจ่ายด้วยดี
เออ
ตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะตกลงเป็นแฟนกันยังไอ้ที่ชวนไปวาเลนไทน์เนี่ย
ก็เหมือนกับ คือคือก็
ก็
คือ
ก็ เออ ก็เป็นแฟนแล้วแหละ เนาะ ก็เหมือนคบไปเรื่อยๆ ไม่ได้แบบว่ามาบอก เอ้ย เธอสรุปนะ วันนี้เรารักกันแล้วเราเป็นแฟนกัน ไม่ได้อย่างนั้นไง
เออ
เออจะแบบ
มันค่อยๆค่อยๆ
ไม่ใช่เนาะ
อืม
bonding กันไป
ใช่
คืองกไปเรื่อยๆไงเดทแรกไม่จ่ายเดทสองเราก็ไม่จ่าย
เออ
เดทสามก็ไม่จ่ายจนกระทั่งวาเลนไทน์เราก็ไม่จ่าย ใช่ไหมคือเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย
คบกันอยู่ที่นั่นนานไหมคะพี่
อยู่ไม่นานไม่นานอยู่อังกฤษแค่ปีกว่าๆพี่ท็อปจะจบปีสองที่เจอพี่เก๋
ค่ะ
เราก็เป็นแฟนกันแล้วพอจบปีสามนะที่อังกฤษเนี่ยเรียนปริญญาตรีเนี่ยสามปี
ค่ะ
ก็พอจบปีสามพี่ท็อปก็บินไปเรียนต่อที่อเมริกา
ค่ะตอนนั้น
ตอนนั้นก็โอ้โห
พี่เก๋ก็ยังอยู่อังกฤษ
ใช่ตอนนั้นก็น้ำตาท่วมลอนดอนพอสมควรเก๋ไปส่งพี่ท็อปที่ที่อเมริกาด้วย
อ่า
นะแล้วก็ยังจำได้เลยตอนเดินเดินมาส่งพี่เก๋ที่สนามบินที่อเมริกา
ค่ะ
ไอ้น้ำตาท่วมจริงๆไม่ใช่ท่วมที่ลอนดอนท่วมที่อเมริกา
อืม
เพราะว่าพี่เก๋เนี่ยจะต้องเดินกลับอ่ะก็จะเดินน้ำตาร่วงติ๊งติ๊งติ๊งเดินขึ้นเครื่องบินน้ำตาเขา
น้ำตาใคร เออ
ไม่ตอนนั้นคือสนิทกันแล้วไงคะ สนิทกันแล้ว แล้วก็
เป็นแฟนกันแล้วไม่ใช่สนิทกันแล้ว
เออ ใช่ไง เป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็แบบ
ใช้คำว่าสนิทกันแล้ว
ก็เป็นแฟนกันแล้ว แล้วก็มัน มันแบบว่าเราก็เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ได้มีแฟนอ่ะ มันก็เหงา แล้วก็พอ พอมาเจอก็สนุกทุกวันไง แล้วพอวันหนึ่ง
อืม
อ่า
แบบ เอ้ย แล้วจากเคยแบบ
แล้วอยู่ข้ามประเทศกันเลยไง
เออข้ามประเทศกันอะไรเงี้ย ตังค์ก็ไม่มีไง
อ่า
นึกออกป่ะ เราก็เลยคิดนะ เอ้ย จะแบบว่าจะได้เจอกันไหม จะได้คุยกันไหม มันก็เลยนิดนึง
อืม
นั่นแหละก็เลยร้องห่มร้องไห้กัน
ห่างกันห่างกันกี่ปีคะช่วงที่พี่จ๊อบต้องไปอยู่อเมริกาแล้วก็พี่เก๋ยังเรียนต่อที่อังกฤษอยู่ตอนนั้น
ไม่ใช่กัน ถ้าจะว่าห่างก็ไม่ห่างหรอกเพียงแต่ว่าเวลาพี่เก๋หยุดเนี่ยที่อังกฤษจะมีหยุดเยอะ
ค่ะ
อืม
ก็จะบินมาอเมริกาบ่อยมาก
อืม
แล้วพี่ท็อปหยุดพี่ท็อปก็จะบิน
สี่ครั้งมั้งเนาะเออสี่ครั้ง
ปีหนึ่งเนี่ยต้องมีสามสี่ครั้งตอนนั้นเก๋ไม่ได้อยู่ลอนดอนอยู่แบรดฟอร์ด
ค่ะ
เราก็ต้องขับรถจากแบรดฟอร์ดลงมาถึงลอนดอนเนี่ยใช้เวลาสักสี่ชั่วโมงมั้ง
อืม
อืม
เราก็ขึ้นเครื่องจากลอนดอนมาลงไม่ชิคาโกก็มินนิอาโปลิส แล้วก็มาที่แมดิสันจากนั้นก็เจอกันบ่อยพอสมควร
ก็คือว่าช่วงสามปีที่อยู่กันคนละประเทศเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรค
ก็โอ้โหค่าโทรศัพท์บาน สมัยก่อนไม่มีไลน์ไม่มีโซเชียลมีเดีย
เออ
มีแต่จดหมายมีแต่
โทรเข้าประเทศ
แฟกซ์ อีเมลก็ยังไม่ค่อย
อีเมลเริ่ม เก้าเจ็ด
อินเทอร์เน็ตเริ่มเริ่มมีแต่ก็ยังยังไม่ค่อยได้ใช้
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ไม่แพร่หลาย
อืม
ยังเป็นแบบ fixed landline โทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยติดต่อลำบากเมื่อก่อนช่วงก่อนนู้นแต่ก็ เราโทรศัพท์เนาะโอ้โทรศัพท์ตลอด
ไม่ช่วงพี่ท็อปอยู่เมืองไทยจะเขียนจดหมาย ช่วงไปอเมริกาก็โทรศัพท์
เออ
อืม
จนเรียนจบเดือนธันวาปีเก้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ปีเก้าแปดมกราเนี่ยก็ไปอยู่กับพี่เก๋เดือนหนึ่งที่แบรดฟอร์ดก่อน แล้วก็วันที่หนึ่งกุมภาปีเก้าแปดกลับมากรุงเทพ
อืม
นั่นแหละเราก็มาอยู่กรุงเทพก็ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทย
พี่เก๋ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นลูก
เขาไม่รู้จักด้วยว่านายบรรหารเป็นใครที่บ้านนะไม่รู้
ไม่รู้ซึ่งไม่รู้จัก ไม่ไม่รู้ ไม่รู้จัก
ตอน
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นลูกคนรวยไง
อ่าไม่
ก็
ไม่รู้สึกว่าเป็นลูกคนเลยเพราะไอ้คนนี้เองก็ไม่รู้สึกเหมือนกัน
เขาก็ <laughs> เขาไม่ได้ใช้ของอะไรที่แบบ โอ้ยจะต้องแบรนด์
ค่ะ
ใช่ไหมคะ รถก็ไม่มี เพื่อนก็มีรถทุกคน มีเขาไม่มีรถอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่ที่นู่นไม่มีรถอยู่คนเดียวอย่างนี้
เออ
เฮ้ยรถเขาแพงที่สุดเลยนะตั้งหลายหมื่นล้านรถไฟใต้ดิน
เออ
จะขอพ่อซื้อพ่อไม่ให้ซื้อ
เออ
<laughs> ตอนแรกยังพอสักสองปีแล้วอ่ะก็รู้
อ่า
แต่บ้านพี่ท็อปนะแต่บ้านพี่เก๋เนี่ยก็บอกตั้งแต่ปีแรกเลยแหละ
อืม
บ้านพี่เก๋นี่พอรู้ว่าเป็นลูกนายบรรหารนี่โอ้โห
เต้นเลย
คือคือเต้นเลย
กลัว
กลัวไปบ้านพี่เก๋ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหพี่ท็อปนี่ใส่เสื้อ
กลัว ค่ะ
<laughs> ใส่เสื้อเวอร์ซาเช่เลยนะ
อ่า
ขับเบนซ์ เอส แอล ปลดประทุนด้วย
เราต้องต้องให้ดูดีหน่อย
ขับไปถึงเสร็จ อ่าโอ้โห
ไปไปบ้านผู้หญิงครั้งแรก
โชว์ป๋า
อ่า
พี่ชายพี่เก๋นั่งแบบ
คือไม่เขาก็แต่งตัวแปลกแล้วไง คือ
<laughs>
เป็น
เฮ้ยนั่นหล่อแล้วนะ
เสื้อลายเวอร์ซาเช่ มีเสื้อกั๊กด้วย
ไอ้ลายหัวเมดูซ่านะ
อ่า เข็มขัด โอ้โห เวอร์ซาเช่เป็นแผง
มีโซ่ด้วยมีโซ่ด้วยมีโซ่ด้วย
กาง แล้วนี่มีโซ่กี่ มีโซ่ นึกออกไหม พี่เก๋ก็รู้สึกว่าเป็นสไตล์เขาคือเขาเป็นแบบนี้ไง
เคย ไม่เคยเห็นมาก่อน
เขาชอบแต่งตัวไง แต่คือสไตล์เขาไง
อืม
เขาแบบเก๋จำได้เลยว่า เออ หนัก
กลับมาไทยกี่ปีคะที่ถึงแต่งงานกัน
เราแต่งงานกันไปปีสองพันหนึ่งเบ็ดเสร็จเป็นแฟนกันแปดปี
แปดปี พี่ท็อปถ้าบ้านพี่เก๋ไม่มีปัญหาอะไรแล้วพี่เก๋เจอบ้านพี่ท็อปล่ะมี
โอ้นั่นเรื่องเยอะนั่นเรื่องเยอะนั่นเรื่องเยอะ
อะไรบ้างใช่ไหมเพราะมันเป็นตำนาน
เป็นตำนาน
มันเป็นตำนานในยุคอนาล็อกในสมัย
อืม
อย่านั้นอย่าเน้น
ที่ดิฉันน่ะยังเป็นเด็ก
อย่าเน้นยุคอนาล็อกได้ไหมมันเกิดปัญหาอย่างนี้ว่าบ้านพี่ท็อปเนี่ยเขาอยากจะให้พี่ท็อปทำงานการเมืองก่อน
ๆมั่นคงก่อน
แล้วก็ประเด็นที่สองคือตอนนั้นบ้านพี่เก๋เนี่ยก็ทำธุรกิจแล้วปรากฏว่าพอคบไปคบไปเนี่ย
มันต้มยำกุ้งไง
มันเจอต้มยำกุ้ง
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อ่า
ก็เลยล้มละลาย
เก้าแปด
อ่าสำหรับคนที่เกิดไม่ทันนะคะประเทศนี้ไม่ได้มีแค่สุกก้อนคนอ
อืม
เมื่อก่อนมี
<laughs> ใช่
เมื่อก่อนโลกใบนี้มีรีวองด้วยซึ่งอร่อยมาก
รีวองด้วย ใช่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นก็ล้มละลายแบบที่บ้านเขาก็อยากได้ลูกคนมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่
มา
อืม
ใช่ไหม
า
อืม
แล้วก็นี่เขาเป็นนักธุรกิจทำแบบปกติปกติไม่ได้อะไรใช่ไหมแล้วพอมาตอนหลังล้มละลายอีกก็เลย
อืม
กลายเป็น
ไปกันใหญ่เลยแล้วไอ้คนรอบข้างก็โอ้อย่างนั้นอย่างนี้มันเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เลยไปกันใหญ่เลยจนกระทั่งไอ้ปลายปีสองพันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าไม่ได้แต่งตอนนั้นก็พี่เก๋บอกกูเลิกละยังจำได้ขอพ่อแต่งงานวันที่สิบเก้าสิงหาปีสองพันหนึ่ง หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ค่อยได้รับการอนุมัติ
อืม
ก็เลยเกิดเรื่องราวดราม่าก็บอกงั้นก็
ดราม่า
ถ้าเป็นเอกสารนะแทนที่จะเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา
อืม
ก็จะเป็นเพื่อโปรดทราบก็เลย เม้งแตกเลยตอนนั้น
ก็คือต่อให้พ่อไม่ approval แต่ว่าพี่ท็อปตัดสินใจว่าจะต้องแต่งกับพี่เก๋ถ่ายรูปพิมพ์การ์ด
ก็ก็จะแต่ง ก็จะแต่งพ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าเราอยากจะแต่งเองก็เรื่องของเราเองพ่อไม่ยุ่ง
พ่อไม่จ่ายให้ด้วย
ก็เผอิญเผอิญวราวุธก็ลูกนายบรรหารเหมือนกันอย่าท้าขอพ่อสิบเก้าสิงหา
อืม หลังจากนั้น
แล้วก็ไปแต่งงานเนี่ยคือยกน้ำชาเนี่ย
ค่ะ
ยกน้ำชาวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาปีสองพันหนึ่งแล้ว
พฤศจิกา
ระยะเวลาสี่เดือนที่เม้งกันจะเป็นข่าวเลยนะที่ไปเป็นข่าวในตำนานเนี่ย
ใช่แล้วก็สิบเจ็ดสิงหายกน้ำชาแต่สองธันวาเนี่ยไปจัดงานฉลองที่
ภาษาอาทิ
พลาซ่าอาทินี
ที่แอทที่นี่นี่แหละใช่ไหมที่เป็นข่าว
อืม
ใช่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 ที่พ่อไม่ไป
พ่อไม่ไป
ที่พ่อไม่ไป
อ่าใช่ใช่
คุณ
แม่เนี่ยไปวันวันที่สองธันวาวันที่พลาซ่าอาทินี
แม่ไปแอทที่นี่แต่ยกน้ำชาไม่ได้ไป
อ่าแต่วันที่ ตอนที่วัดคมชาไม่ได้ไปงานแต่งงานเนี่ยก็ ผ้าป่าพอสมควรสินสอดที่เอามากองน่ะ
ค่ะพี่
ยืมเข้ามานะ คือไม่มีทองหยองอะไรก็คือ
อืม
มีแต่ตัว
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไร
exclusive มากอันนี้ไม่เคยรู้ที่ไหน
เออ
แล้วก็ไอ้
มาก่อนไอ้
จริงเหรอ
แหวน
ที่แปลว่าไอ้ที่ถ่ายรูปลง
ที่ถ่ายรูปลงนั้นยืมเขา
ลงไทยรัฐอะ
ไอ้ข้างๆนั่นน่ะเจ้าของอะ
แล้ว เจ้าของหมดเลยเจ้าของยืนรอบ
ไม่
ของเป้าของเป้า
แล้วก็ไอ้แหวนเพชรที่มั่นพี่เก๋เนี่ยห้ากะรัตเนี่ย
ค่ะ
อืม
นั่นก็ยืมเข้ามาอีกเหมือนกัน
ทุกอย่างยืมหมด
วันรุ่งขึ้นนี่ต้องเอาไปคืนเขา
ไม่ไม่มีมีอย่างเดียว
มีของจริงอยู่อย่างเดียวเงินหนึ่งล้านบาทก้อนน่ะคือ
หนึ่งล้านบาท คือชีวิตเขาทั้งชีวิตที่เขาหามา
ชีวิตกูทั้งชีวิตเนี่ยมีอยู่ล้านหนึ่งอะตอนนั้นน่ะ
อืม
ตอนนั้นคือเงินเก็บที่เป็นของพี่ท็อปคนเดียว
เงินเก็บของพี่ท็อปคนเดียวเลยล้านหนึ่งการ์ดแต่งงานก็มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุนตอนพิมพ์การ์ดตอนนั้นก็ยังจำได้เลยเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมตอนนั้นเนี่ยมีกระทรวงนี้อยู่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วพอหลังเลิกงานประมาณห้าโมงเย็นเจ้าหน้าที่ในกระทรวงเนี่ยก็มาช่วยกันพิมพ์หน้าซองเอารายชื่อสสมานะช่วยกันพิมพ์
อืม
พิมพ์กันเสร็จปุ๊บก็ไม่รู้จะแจกไงดีก็ไปตั้งไว้ที่สภาเจ้าหน้าที่สภาก็ช่วยพอสสมาเซ็นชื่อก็แจกการ์ดแจกการ์ดวราวุธแต่งงานนะ
ไว้แต่
คือทุกคนอะช่วยกันหมดช่วยหมด
ช่วยกันหมดเลย แล้วก็ก็ตอนแม้แต่คืนวันแต่งงานเนี่ยหัวคะแนนที่สุพรรณก็มากันใหญ่โอ้ย
ค่ะ
คือ พอยิ่งลุ้นว่าพ่อมาไม่มาเนี่ยคนยิ่งมา
คนยิ่งเยอะ
เห็นด้วยตา
คืนนั้นคนสี่พันกว่าคนนะที่มางานแต่งงานอะ
ซึ่งจำได้ว่าวันนั้นอ่ะคือคือมันประกาศแบบว่าจสร้อยคือห้ามไปแถวนั้นเลยอ่ะ
แล้วก็ยัง เออจสร้อยประกาศเลยแล้วก็
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ท่านตอนนั้นท่านนายกทักษิณเป็นนายก
รถติดมาก
ค่ะ
ท่านก็ให้เกียรติมามาเป็นประธานให้
ไป
ค่ะ
แล้วท่านพูดดีมาก
ค่ะ
นะคืนนั้นเนี่ยเรียกว่าปกติสสเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลจะไม่มา ถ้าเป็นสสรัฐบาลฝ่ายค้านจะไม่มา
อ่ะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยคือท่านนายกทักษิณแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน
อืม
ก็ต้องขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นที่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาประชุมกันอยู่ทางภาคใต้นะเขาก็เหมาเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นมางานแต่งงานพี่ท็อปโดยเฉพาะเลยคือคือท่านนายกทักษิณยังบอกเลยบอกว่าไม่เคยเห็นองค์ประชุมครบขนาดนี้คือทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านอยู่ด้วยกันหมด
ทั้งสภา
ทั้งสภา
ทั้งสภามาอยู่ในงานแต่ง
คือด้วยความที่ว่าเราเราสนิทกับทุกคนเป็นเพื่อนกับทุกคนใช่ไหมก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาก็ตอนนั้นโอ้โหสี่พันกว่าคน
เพราะว่าพรรคเราคือการเมืองไม่ขัดแย้ง
มา ใช่เราไม่เคยเป็นศัตรูกับใครก็ตั้งแต่งานแต่งงานอะตอนนั้นมีอยู่คนเดียวที่เจอพ่อเข้าไปก็เลย น็อกเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ถึงขึ้นชื่อว่าอย่าได้ไปท้านายบรรหาร
อืม
เพราะขนาดลูกตัวเองยังซัดแล้วเลย
คนที่ใช่ละ
แล้วก็ตอนแต่งเสร็จก็ย้ายออกจากบ้านด้วยได้ญาติลูกพี่ลูกน้องที่เห็นมากันตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็ให้บอกไปอยู่บ้านเขาก่อน
อืม
เขาไม่มีใครอยู่ในบ้านนั้นเขาก็เลยแบบ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านเขาก็เลยให้เขาไปอยู่
ให้เราไปอยู่
อืม
ก็ไปอยู่กับเขาเนี่ยสามปีเต็มๆไม่ได้ใช้เงินบ้านสักบาทเดียว
ที่นั้น
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมีปอร์เช่มีเฟอร์รารี่ ขายทิ้งหมดเลยแต่ขายทิ้งเนี่ยไม่ใช่เอาเงินมานะยังจำได้เลยขายได้ยี่สิบสองล้านสองคันแล้วก็เซ็นเช็คยี่สิบสองล้านเนี่ยคืนพ่อ
อืม
แล้วก็ยังจำได้ตอนนั้นเนี่ยกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวหลังหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ลำบากเหมือนเหมือนอีกหลายๆคน
อืม
แต่ว่าก็ได้สัมผัสชีวิตมนุษย์เงินเดือนมาแต่แต่ก็ต้องบอกว่าก็ยังสบายกว่าอีกหลายคนตรงที่ที่โชคดีที่ว่าบ้านเราไม่ต้องผ่อน
อืม
รถเรามีเออรถเราผ่อน แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟก็ต้องจ่ายค่าส่วนกลางก็ต้องจ่ายค่าอาหารค่าน้ำมันค่าอะไรก็ก็ก็จะอยู่อย่างนั้น
อืม
แล้วก็พอเสร็จแล้วก็มีลูกด้วย
อืม
พอน้องเทมมาปุ๊บก็ไม่มีพี่เลี้ยง
อืม
ใครถามก็บอกว่าโอ้ไม่เอาอยากเลี้ยงลูกเองแต่เปล่าหรอก
มีเงินจ้าง
มันมันไม่มีเงินจ้างพี่เลี้ยง ก็เลยเลี้ยงเอง แล้วก็สามปีเต็มๆเลยนะ
ไม่มี ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีแม่บ้าน
ไม่มีแม่บ้านด้วย
ก็
พี่เก๋ทำเองทุกอย่าง
ทำเองหมดแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงลูก
ทำเองหมดก็ พี่ท็อปนี่เป็นเลขารัฐมนตรีมีคนขับรถ ขับมาส่งถึงบ้านปุ๊บก็รีบไล่ให้มันกลับ เพราะกูจะได้เปลี่ยนเสื้อไปกวาดใบไม้หน้าบ้าน
กวาดบ้าน
เสียฟอร์ม
เสียฟอร์มไม่ได้
เสียฟอร์ม
อย่ามาอย่ามารับเร็วกูยังกวาดบ้านไม่เสร็จ สามปีน่ะไม่ได้ใช้เงินพ่อเลยสักบาท
อืม
จนวันเกิดพ่อวันที่สิบเก้าสิงหาสองพันสี่ญาติก็แบ่งเป็นสองทีม
ค่ะ
ทีมหนึ่งไปคุยกับพ่อทีมหนึ่งก็คุยกับลูกไอ้ไอ้ทีมที่มาคุยกับลูกก็บอกว่าท็อปต้องไปง้อพ่อเขานะ
อืม
นะต้องไปคุยกับเขาดีๆนะงั้นงี้ ผมก็บอกว่าก็คุยแล้วเขาไม่คุยด้วยบอกอ่านะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเองแล้วก็จะมีอีกทีมไปพูดกับพ่อคุณบรรหารคุณบรรหารต้องคุยกับลูกนะ
อืม อืม
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันเป็นลูกชายอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
อ่ะต่างคนก็ต่างเงียบ <laughs> พอพอวันที่สิบเก้าสิงหา นั่งอยู่ที่บ้านเราเลยจำได้ไหมเก๋จำได้ไหมจำไม่ได้ทำบุญทำบุญอยู่ในบ้านก็ยังจำได้เลยคำแรกที่พูดกับพ่อ
ไม่ได้
เตีย คือถ้าจะพูดอ้อนๆหน่อยจะเรียกเตี่ย
อืม
ถ้าเวลาพูดคุยกันธรรมดาจะพูดพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะเออเตี่ยเป็นไง
อืม
บอกเออตอนนั้นเนี่ยบ้านสร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่เข้าบ้านไปทำบุญเนี่ยยังจำได้เลยวันนั้นทำบุญบ้านเรา มันทำบุญแล้วก็คุยกับพ่อก็ทักพ่ออ่ะก็เริ่มนะก็ค่อยๆทีละกระต๊อกกระแตกกระต๊อกกระแตกแล้วก็ปีสี่เจ็ด
อืม
ครบรัฐบาลทักษิณหนึ่ง
อืม
ก็กำลังจะเลือกตั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมรู้สึกจะเลือกตั้งปีสี่แปด
อ่า
ปีสี่แปดแล้วพี่เนี่ยคุยกับพ่อเนี่ย สิบเก้าสิงหาสี่เจ็ด พอมาสี่แปดก็เริ่มจะเลือกตั้งหาเสียง พี่ก็ไปกับพ่อละคราวนี้ก็เริ่มเจอคุยกับพ่อเยอะขึ้นแต่ยังไม่เข้าบ้านนะยังไม่เข้า
อ่า แต่ว่าก็เริ่มเริ่มดีขึ้นและเริ่มกลับมาเป็นแบบเป็นพ่อเป็นลูกกันแบบอ่า
เริ่มดีขึ้น อ่า ใช่ อ่าไอ้เจ้าเบนเนี่ยเกิดวันที่สี่กรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
พอมันหกเดือนเนี่ยก็คือประมาณสักตอนต้นปีต้นปีสี่แปดเนี่ยใกล้เลือกตั้งแล้วก็ ก็ก็สงสารลูกอ่ะ ใช่ไหมคือถ้าถ้าก็อยากให้เขาเรียนโรงเรียนดีๆอยากให้เขาแบบว่ามีมีมีอยู่ได้สบายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับพี่เก๋เพราะถ้าเกิดรู้ว่าถ้าย้ายเข้าจรัญเนี่ยพี่เก๋ก็เขาต้องเขาต้องอดทนเยอะมากอ่ะจนใช่ไหมก็ก็อ่ะ
อืมอืม
ก็พี่พี่เก๋เขาก็ เข้าก็เข้าเห็นแก่ลูกอ่ะเข้าก็เข้า พอเข้าก็พอตัดสินใจเข้าปุ๊บจำได้เลยวันนั้น อยู่ที่ อยู่ที่สนามบินอุบล อยู่ที่สนามบินอุบลหาเสียงมาทั้งวันแล้วกำลังจะกลับช่วงนั้นก็เจอคุยกับพ่อแล้วอะไรแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ก็ไปคุยกับพ่อบอก พ่อนั่งอยู่ในห้องสสเพียบเลยแล้วก็สั่งกันเฮ้ยอย่างงี้ เราก็เออเตี่ย ไว้ขอตังค์หน่อยดี พ่อหันมาไปทำอะไร จะขอไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหน่อย ที่จรัญ เท่านั้นแหละ ไอคนนั้นนายครับหัวหน้าเลยหยุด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  เรียกคนติดตามเฮ้ยเยี่ยมนี่เอามือถือมา คือสั่งทุกคนอยู่หมดเลยนะ ถือมาโทรหาเลขาเดี๋ยวนั้นเลยนะ
อืม
บอกหนูหนูหนูเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ท็อปมันจะไปขอตังค์นะให้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบ สั่งเดี๋ยวนั้นเลยคือ พอกันพ่อกับลูกไอ้ ไอ้
คือพ่อก็รออยู่แหละ
รอเมื่อไหร่จะอุ้ยเมื่อไหร่มันจะมาง้อสักทีอย่างนั้นไอ้กูก็ ก็แต่ก็คุยกับพี่เก๋อยู่นานนะกว่ากว่าเออเฮ้ยจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยก็นั่นแหละก็พอปีสี่แปดนั่นแหละก็เข้าบ้าน
ก็คือมีเพราะมีน้องเทมกับน้องเบนขึ้นมาเลยทำให้พ่อลูกเนี่ย
แต่ที่ ใช่พอพอ ก็
วางทิฐิกันได้
ก็พอเข้าบ้านก็ ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ก็ก็พอไอ้ไอ้ทั้งหมดนี้เล่ามานี่แหละมันถึงได้อยู่กันทุกวันเนี้ย เพราะว่าโอ้โหกว่าจะมาแต่งงานกว่าจะแต่ละช็อตนี่ อุ้ย
กว่าจะผ่านอะไรที่มันมาแต่ละปีแต่ละระยะที่มันผ่านมา
ตอน โอ้มันมีเรื่องราว
มันมีเรื่องเข้ามา ที่เราสองคนต้องเผชิญแล้วก็ผ่านไปด้วยกันนึกออกไหมเออแล้วแล้วถ้าณวันนี้เนี่ยถ้าเขาทิ้งเราอ่ะมันก็ไม่คงจะไม่ใช่เรื่อง
เยอะเยอะ เออ
เนาะ
นะ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
อันอันนี้เนอะนี่คือสั่งสามีก่อน
เออ
นะ ใช่ไหม นั่นแหละฉะนั้นก็ผมมีหน้าที่ทำงาน พี่เก๋ก็มีหน้าที่หาเงิน คือกูซ่อนไว้ที่ไหนเนี่ยเมียหาเจอหมด
ใช่
นะทำงานไว้ที่ไหนเมียหาเจอหมด ฉะนั้นเมียผมหาเงินเก่งมาก ก็ที่เล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยจะฝ่าฟันจะขึ้นเขาลงห้วย จะอะไรทั้งหลายทั้งปวง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เราสองคนก็สามารถมาจบลงเอยด้วยกันได้อย่างมีความสุขด้วยกันแต่งงาน แล้วก็จดทะเบียนสมรสเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยที่รองรับการแต่งงานระหว่างชายกับหญิงคนสองคนนะครับ แต่ว่าในขณะนี้ยังมีพี่น้องคนไทยอีกสามล้านหกแสนกว่าชีวิตที่เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะมีความสุข ยังไม่สามารถที่จะมาจดทะเบียนสมรส ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ ดังนั้นผมเองแล้วก็ภรรยาแล้วก็พวกเราพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ จะขอผลักดันแล้วก็สนับสนุนการสมรสที่เท่าเทียม โดยการที่จะไปแก้ไขนะครับ ร่างเรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตราปพพหนึ่งสี่สี่แปด เพื่อให้คนไทยทุกคนนะครับ ทั้ง หกสิบเจ็ด ล้านชีวิตของพวกเรานั้น จะได้มีความสุข จะได้มีชีวิตครอบครัวที่ ครบถ้วน แล้วก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างถูกกฎหมาย มีสิทธิ มีเรียกว่าการที่จะทำอะไรทางนิติกรรมนะครับ ทั้งหลายนั้นครบถ้วนกระบวนความเหมือนอย่างที่เราสองคนมี ฉะนั้น Happy Valentine และเราจะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อคนไทยทุกคนครับ